สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงต้องบอกว่าอันดับที่หนึ่งทับสองคือรองลงมาจากอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับและราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ก็คือราศีพิจิกหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกาถึงวันที่สิบห้าธันวาคมส่วนว่าดวงชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเฮงมากน้อยขนาดไหนการงานการเงินเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับผมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook นะครับสนอกสนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ครับโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องเรียนไว้ตรงนี้นะครับว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตา ดาวคู่มิตรทิศนำโชครวมถึงเลขมงคลแล้วก็บุญกุศลที่ควรทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะกราบสักการะบูชาเพื่อเสริมดวงชะตาเสริมโชคเสริมลาภให้กับคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับมาเริ่มต้นกันกับเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องงานนะครับต้องเรียนว่าอย่างที่ผมบอกไว้ในหน้าเพจนะครับว่าคนราศีพิจิกในรอบปักนี้การงานน่าเบื่อมากเป็นช่วงเวลาที่เจองานหนักเจองานหินทำอะไรลงไปเนี่ยหากแม้นพลาดไปเนี่ยโดนด่าเละเทะแต่ถ้าทำสำเร็จทุกอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดาด้วยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำที่สำคัญที่สุดคนราศีพิจิกเองจะรู้สึกเบื่อหน่ายอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานเจออุปสรรคปัญหาไปต่อลำบากเดี๋ยวถอยมาเดี๋ยวก็ต้องเริ่มต้นใหม่มันวนเวียนซ้ำซากก็เลยทำให้คนราศีพิจิกเกิดความรู้สึกว่างานมันกำลังมีปัญหางานมันกำลังส่งผลให้เจ้าชะตากำลังเกิดอาการเบื่อนึกอยากเปลี่ยนอยากย้ายบางทีบางครั้งหากแม้นหาอะไรที่ได้ใหม่กว่านี้ชาวราศีพิจิกหลายคนผมเชื่อว่าอาจจะต้องมีการละหกละเหินเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแต่ด้วยเพราะดวงชะตาคนราศีพิจิกเองต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเจออุปสรรคปัญหาไม่ว่าคุณจะแก้ไขแบบไหนอย่างไรก็ตามการงานย่อมต้องเจออุปสรรคแน่นอนแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าหลังจากเดือนนี้นะครับผ่านพ้นไปย่างเข้าสู่วันที่หนึ่งกันยายน ดวงการงานคนราศีพิจิกจะเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปลุ้นกันในช่วงหนึ่งกันยายนไปแล้วนะครับคนที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปในรอบปักนี้อย่างที่เรียนไปนะครับงานหนักงานหินงานเหนื่อยเจ้านายจ้องเพ่งเล็งบางครั้งทำงานช้าทำงานพลาดโดนด่าโดนโน่นโดนนี่สารพัดแต่ถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่ทุกอย่างก็คือจบตรงนั้นยิ่งถ้าใครอยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นหัวหน้าต้องรับผิดชอบงานใหญ่ๆแน่นอนครับคุณกำลังมีเรื่องให้ต้องทุกข์ทรมานใจงานที่คุณทำอยู่พลาดไม่ได้หากพลาดเมื่อไหร่เป็นเรื่องทันทีนะครับ แล้วคนราศีพิจิกเองเนี่ยในกรณีถ้ากำลังเจอปัญหาหรืออุปสรรคแบบนี้แนวโน้มของการเปลี่ยนงานมีสูงมากแต่ดวงยังไม่ควรที่จะเปลี่ยนงานนะครับด้วยเพราะว่าหากแม้นเปลี่ยนไปคนราศีพิจิกก็จะยังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมมองว่าควรที่จะอยู่นิ่งๆรอให้สถานการณ์มันผ่านพ้นไปก่อนเอาง่ายๆว่าหลังวันที่หนึ่งกันยายนแล้วค่อยคิดอ่านหาทางใหม่ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการในรอบปักนี้การงานหรือธุรกิจของคุณดูเหมือนจะอยู่ในภาวะที่หนักเหนื่อยพอสมควรทีเดียวนะครับมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะโดยเฉพาะเรื่องราวของการเงินดูเหมือนว่าคนราศีพิจิกที่เป็นเจ้าของกิจการคุณกำลังมีปัญหาคุณกำลังเจอกับอุปสรรคที่เรียกได้ว่าเงินหมุนฝืดมากในกรณีนี้หลายๆคนอาจจะค่อยๆหันหน้าไปหาธนาคารหาแบงค์เพื่อที่จะทำธุรกรรมทางการเงินยื่น โอ ดี ทำโน่นทำนี่เพื่อที่จะให้ตัวเองผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้แต่ถามว่าผ่านได้ไหมคนราศีพิจิกเจ้าของกิจการผ่านได้ครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะทุลักทุเลพอสมควรทีเดียวต้องใช้คำนี้นะครับหนักพอสมควรทีเดียว ดวงการงานโดยรวมๆก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่กำลังอยากจะมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองผมมองว่าในรอบปักนี้คนราศีพิจิกอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งทำรอวันที่หนึ่งกันยายนผ่านพ้นไปแล้วค่อยทำหรือบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ทำงานอาจจะกลายมาเป็นอย่างอื่นแทนซึ่งต้องบอกว่ามันอยู่ที่วาสนาอยู่ที่ชะตาตนเป็นคนกำหนดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยความรู้ความสามารถของคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จก้าวผ่านวิกฤตที่เป็นอยู่ที่ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการงานคนราศีพิจิกขอให้อดทนใจเย็นๆต่อสู้กับงานด้วยความมีสติแล้วแน่นอนครับคุณจะผ่านวิกฤตที่เป็นอยู่นี้ได้อย่างสบายนะครับการเปลี่ยนงานย้ายงานในรอบปักนี้คนราศีพิจิกอย่าทำเพราะถ้าคุณเปลี่ยนคุณย้ายงานเมื่อไหร่คุณมีปัญหาแน่นอนนะครับหากไม่ต้องการตกงานไม่ต้องการที่จะรอนานนานไม่ต้องการที่จะต้องเออระเหยลอยชายคุณอย่าเปลี่ยนอย่าย้ายงานรอให้สิ้นเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยคิดหาทางใหม่จะดีที่สุดครับเรื่องงานเอาพอสังเขปเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาว่ากันในเรื่องของอุปสรรคปัญหา ชาวราศีพิจิกในรอบปักนี้อุปสรรคปัญหาคือเรื่องของการเงินติดขัดไม่ค่อยราบรื่นบางครั้งบางทีจะใช้จ่ายอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีต้องหมุนหน้าหมุนหลังหรือหายืมคนโน้นทีคนนี้ทีกว่าจะผ่านพ้นไปได้ในช่วงปลายเดือนอย่างแบบนี้คนราศีพิจิกหลายๆคนกำลังกลุ้มใจกำลังมีปัญหาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันได้เงินได้ทองมาเพื่อที่จะให้มันผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้เพราะนั้นคนราศีพิจิกกำลังอยู่ในช่วงภาวะที่การเงินฝืดการเงินไม่ค่อยดีแต่ถ้าคนที่รู้จักเก็บหอมรอมริบมาก่อนหน้านั้นคุณจะสามารถผ่านได้ แต่คนราศีพิจิกไม่ต้องกังวลใจเพราะวันที่หนึ่งกันยายนนี้คุณกำลังจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่คุณกำลังจะปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอยู่ได้คุณกำลังจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินคุณกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจหรือเริ่มต้นการมีฐานะด้วยเงินที่ได้มาจากโชคลาภของคุณเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญธรรมคนแต่งนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้แต่ขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ได้ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดอยู่ที่บุญกรรมกรรมแต่งว่าคุณมีมากน้อยแค่ไหนเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นอุปสรรคและปัญหาแล้วก็เรื่องของการงานก็จะเป็นปัญหาเช่นเบื่องานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานงานหนักงานเหนื่อยทำอะไรก็ไม่คืบหน้าเจ้านายด่าโน่นนี่เนี่ยนั่นสารพัดก็เลยส่งผลทำให้เจ้าชะตาเกิดอาการเหนื่อยล้าทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเพราะนั้นเป็นช่วงเวลาที่คนราศีพิจิกต้องสู้นิดหนึ่งครับ คนที่เป็นเจ้าของกิจการในกรณีถ้าจะไปยื่นเอกสารเพื่อทำ โอ ดี กู้แบงก์หรือจะเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินดังใดดังหนึ่งก็ตามคนราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้แต่อาจจะต้องประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไปปลายเดือนไปแล้วจึงจะสำเร็จคือทำในช่วงนี้แต่ไปได้เงินก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบเอ็ด หรือวันที่หนึ่งไปเลยเป็นแบบนี้ครับ สามารถทำได้แล้วก็สำเร็จได้ด้วยนะครับได้ตามจำนวนที่คุณต้องการร้องขอด้วยถือว่าคนราศีพิจิกมีเรื่องราวการเงินที่ดีมากๆแต่ถ้าคนราศีพิจิกไม่ต้องการอยากจะทำโอดีไม่ต้องการอยากจะกู้แบงก์ธนาคารคุณรอลุ้นในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนเพราะด้วยดวงชะตาของคนราศีพิจิกกำลังจะมีโชคใหญ่เข้ามาหา หรืออาจจะขายที่ขายบ้านหรืออาจจะชิงโชคบางสิ่งบางอย่างแล้วได้เงินกลับมาลักษณะเป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจากบุญธรรมกรรมแต่งเกิดขึ้นจากชะตาที่กำหนดมาโชคชะตาที่เขาลิขิตมาให้คนราศีพิจิกในรอบวันที่หนึ่งกันยายนนี้คุณจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่กลายเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะมากอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องผ่านกระบวนการเข้าวัดทำบุญหรือกล่อมเกลาจิตใจของตัวเองบ้างโดยเฉพาะคนราศีพิจิกหากแม้นคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมเป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนกตัญญูรู้คุณคนเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวารักษาศีลห้าอย่างสม่ำเสมอมีพรหมวิหารสี่เป็นวิหารธรรมคุณก็พร้อมที่จะรับเรื่องราวดีๆเหล่านั้นในวันที่หนึ่งกันยายนนี้เลยแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญอยากจะเข้าวัดทำบุญบ้างแต่ก็ปัจจัยน้อยเหลือเกินก็แค่ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิบ้างตามโอกาสก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตที่เป็นอยู่นี้ได้หรือมีโชคมีลาภได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของการเงินลุยมาเรื่องของการทำบุญสร้างกุศล ผมก็ต้องย้อนไปว่าคนราศีพิจิกในรอบปังนี้บุญกุศลที่จะเสริมส่งบารมีให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินและก็โชคลาภที่จะถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้คือทำแบบไหนบ้างนะครับ คนราศีพิจิกให้เน้นการทำบุญเททองหล่อพระหรือจะร่วมบริจาคปัจจัยช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กพิการนะครับได้หมดหูหนวกตาบอดได้หมดเลยนะครับหรือจะบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างห้องน้ำห้องสุขาตามวัดต่างๆตามกำลังศรัทธาและโอกาสที่เรามี รวมถึงการถวายสังฆทานเป็นผ้าไตรจีวรหรือจะเป็นหลอดไฟสายไฟก็ได้นะครับหรือเราจะบริจาคหลอดไฟสายไฟแผงโซลาร์เซลล์รวมถึงทำบุญบริจาคช่วยเหลือค่าไฟให้กับวัดวารามก็ได้เช่นกันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการทำบุญสร้างห้องน้ำห้องสุขาให้กับวัดวาอารามต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเสริมดวงชะตาให้กับคนราศีพิจิกในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนนี้ทั้งสิ้นแต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างทำอย่างใดอย่างหนึ่งเอาเท่าที่เรามีโอกาสเอาเท่าที่เรามีกำลังนะครับรับรองได้เลยว่าถ้าคุณทำแบบนี้แล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะเอื้ออำนวยอย่างน้อยสุด แม้คุณจะไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งคุณก็อาจจะมีสามตัวบนสามตัวล่างหรือจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังก็ได้ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของบุญกุศลทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทบุญใครที่รู้สึกว่าตัวเราบุญน้อยกำลังบุญที่มีอยู่ค่อนข้างที่จะน้อยค่อนข้างที่จะช้าส่งผลลำบากลองทำบุญประเภทนี้ดูหลังจากที่เราทำบุญสุนทานเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่คนราศีพิจิกจะต้องเข้ากราบนมัสการเพื่อขอพรเสริมดวงเสริมชะตาเสริมโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับโดยเริ่มต้นทำเสียตั้งแต่วันนี้ก็คือยี่สิบสองสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ นมัสการขอพรเสริมดวงเสริมบารมีกับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับเน้นนะฮะว่าที่ไหนก็ตามที่มีพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกคนราศีพิจิกเข้าไปกราบนมัสการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้เลยครับหรือจะไปที่ลพบุรีวัดเขาสมโภชก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวัดหลวงของหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเข้มขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับลองไปกราบขอพรขอโชคขอลาภดูครับหรือจะนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรอันนี้อยู่ใกล้ๆกรุงเทพใครที่อยู่กรุงเทพก็แวะเข้ากราบสักการะบูชาได้เลยหรือจะนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทราแปดริ้วอันนี้ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานรุ่งเรืองบริบูรณ์สมบูรณ์นะครับหรือจะนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกอันนี้ก็ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกมานานนะครับหรือจะเป็นการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายซึ่งมีที่มาที่ไปกับองค์หลวงพ่อพระสุขนะครับใครที่อยู่แถบอีสานก็ต้องได้ยินกิตติศัพท์ขององค์หลวงพ่อพระไสยได้รู้ถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านหลากหลายเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการอยากจะไปสัมผัสกลิ่นอายของอารยธรรมทางภาคอีสานที่อบอวลไปด้วยความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ลองแวะไปที่หลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายนะครับจากนั้นก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายที่หนองคายนะครับหรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดม่วงอ่างทองก็ได้นะครับใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนคนราศีพิจิกไปได้เลยแต่ถ้าอยู่ทางภาคใต้ก็จะเป็นพระธาตุชัยยาวัดเจดีย์ไอ้ไข่คนราศีพิจิกก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยใกล้ตรงไหนแวะไปตรงนั้นนะครับเอาตามกำลังศรัทธาตามกำลังเงินที่เรามีนะครับเป็นแบบนี้หลังจากที่เราทำบุญเสร็จกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายๆคนปรารถนาอยากจะรู้นั่นก็คือทิศนำโชคดาวคู่มิตรแล้วก็เลขนำโชควันที่เวลาและสถานที่นะครับ คนราศีพิจิกในรอบปักนี้เนี่ยนะครับทิศนำโชคมีอยู่ด้วยกันสองทิศก็คือทิศใต้และทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นใครที่อยู่สองทิศนี้กราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมืองเราได้เลยนะครับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวขาวท้วมหน่อยนะครับอายุเนี่ยจะประมาณสี่สิบปีขึ้นคนคนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขาจรที่มาจากฝั่งทางทิศใต้หรือว่าจะเป็นทิศตะวันตกก็ได้แต่ในกรณีถ้าสมมติเป็นขาประจำคนราศีพิจิกเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่าตรงไหนอย่างไรแต่ก็เน้นคนแบบนี้แหละนะครับในกรณีถ้าเป็นแผงประจำเนี่ยซื้อได้ทั้งสองทิศเลยนะครับ สำหรับเลขนำโชคคนราศีพิจิกงวดนี้มีดังนี้ครับหนึ่งเก้าสี่ศูนย์มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวชอบตัวไหนอย่างไรจับใส่แล้วก็ลุยกันเอาเองนะครับวันที่ที่เป็นมงคลก็คือวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งมีอยู่ด้วยกันสามวันเพราะฉะนั้นหากแม้ช่วงเวลาดังกล่าวเรามีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญโน่นนี่นั่นแล้วได้เจอเจอคนที่เป็นดาวคู่มิตรเสี่ยงโชคได้เลยครับ เวลานะครับถ้าเป็นช่วงเช้า เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีและเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีส่วนช่วงบ่ายนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีและ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีทุกอย่างลงที่สิบเก้าหมดเพราะฉะนั้นใครชอบเลขหนึ่งเก้าก็เอาไปแทงกันได้เช่นเดียวกันนะครับสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ให้กับคนราศีพิจิกเวลาเสี่ยงโชคซื้อหวยแล้วมักจะประสบความสำเร็จก็คือหน้าธนาคารหน้าร้านทองหรือภายในวัดที่เราไปทำบุญกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนั่นเอง หรือเราจะมองหาคนที่มีลักษณะแบบนี้อยู่ตามวัดที่เราไปกราบไหว้สักการะบูชาก็ได้เช่นเดียวกันเพราะคนที่เป็นดาวคู่มิตรของเราเนี่ยอยู่ทั้งสองทิศทิศใดทิศหนึ่งนี้ก็ซื้อได้แต่ควรจะเน้นวันที่และเวลาเป็นหลักด้วยนะครับรวมถึงคนขายเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับสถานที่ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนราศีพิจิกหากกรณีต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเองแบบ exclusive เลยของเราล้วนๆไม่จำเป็นต้องดวงชะตาแบบรวมๆก็โทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ เอาละครับกับราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่ หนึ่งทับสอง ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมหมอกิจก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะที่ทำออกมาช้านิดหนึ่งพอดีว่าช่วงนี้ยุ่งๆอยู่นะครับกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะมีคลิปออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับเอาละครับกับราศีพิจิกก็คงแต่ขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหมอกิจ Surely ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ